ขอต้อนรับเข้าสู่แซ่บ News ค่ะ แอนชิลีหลังลงจากเวทีประกวด จบลงไปแล้วล่ะค่ะสำหรับการประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบเอ็ด และเป็นที่น่าเสียดายเมื่อตัวแทนสาวไทยอย่างแอนชิลีสกอตเคมิสไปไม่ถึงฝัน เพราะไม่ผ่านเข้ารอบ สิบหก คนสุดท้าย งานนี้ก็ทำเอาแฟนนางงามส่งแรงใจให้แอนกันอย่างมากมายเลยล่ะค่ะ เพราะมองว่าแอนทำดีที่สุดแล้ว และแคมเปญ Real Size Beauty ที่แอนพยายามสื่อมาตลอดนั้น ก็มี Impact และถูกเผยแพร่ออกไปเป็นวงกว้างแล้ว และเชื่อว่าแม้จะไม่ได้มงกุฎในครั้งนี้ แต่แคมเปญนี้ก็จะถูกพูดถึงและเป็นแรงบันดาลใจให้สาวๆต่อไปได้ ซึ่งหลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจจากการประกวด Facebook G Live ซึ่งเป็นของแองจี้ลูกสาวของปุ้ย ที พี เอ็น หรือปุ้ยปิยพร ผอ.กองประกวด Miss Universe Thailand และผู้บริหาร ที พี เอ็น Global ได้ออกมาไลฟ์สด ซึ่งหลังจากที่จบการประกวด คนจากกองประกวดและแฟนนางงามก็มารอรับ แอน ด้านหลังเวทีการประกวด และเมื่อเห็นบรรดากองเชียร์แอนก็ร้องไห้ออกมาและโผล่เข้ากอดแองจี้และปุ้ย ที พี เอ็น ทันที ซึ่งก็มีการพูดคุยให้กำลังใจกัน โดยทุกคนก็ให้กำลังใจแอนว่า สิ่งที่ต้องการสื่อสารออกไปเรื่อง Real Size Beauty นั้นถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว และแอนก็เก่งมากแล้ว หลังจากนี้ก็ขอให้แอนเข้มแข็งให้มากๆ เพราะแม้จะไม่ได้มงกุฎในครั้งนี้แต่แคมเปญที่แอนกำลังสื่อสารนั้นจะเป็นกำลังใจ และแรงบันดาลใจดีๆให้กับสาวๆต่อไปอย่างแน่นอน เอาเป็นว่ายังไงก็ขอส่งกำลังใจให้แอนด้วยนะคะ ที่ผ่านมาแอนทำดีมากแล้วจริงๆ และเชื่อว่าการแบกความหวังของคนทั้งประเทศและแคมเปญที่อยากจะสื่อสารให้กับทุกคนนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยล่ะค่ะ เอาเป็นว่ายังไงก็ขอส่งกำลังใจให้แอนเยอะๆ อยากจะให้แอนรับรู้มากๆเลยค่ะว่ามีแฟนๆอีกหลายคนที่ยังเป็นกำลังใจให้แอนอยู่ ยังไงก็ขอให้การเดินทางกลับในครั้งนี้เป็นไปอย่างราบรื่นนะคะ เชื่อว่าวันนั้นคงจะมีแฟนนางงามที่มารอรับ และเป็นกำลังใจให้กับแอนแน่นอน เชื่อว่าถ้าเรามองข้ามและออกจากกรอบเดิมๆของนิยามคำว่าสวย ก็คงจะทำให้เข้าใจแคมเปญ Real Size Beauty ที่แอนกำลังสื่อแน่นอนเลยล่ะค่ะ ยังไงก็ลองเปิดใจรับฟังสิ่งที่แอนกำลังจะสื่อสารกันด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากขอบข่าว ดอท คอม ค่ะ ฟังแซ่บ News ทุกวันสนุกสนานไปกับแซ่บ News กดไลค์กดแชร์ให้กับแซ่บ News กันด้วยนะคะ